ผมมันถอดออกแล้วนี่ไถ่ให้เลย
สาธุลูกหลานมาขอลงขอกราบขอไหว้ขอวอนเจ้าปู่เจ้าตาเด้อ คือเดี๋ยวนี้เขาสิมาวุ่นวายอำเภอวานอนของเรา ลูกหลานนี่บ่มีความบ่งที่อยู่ที่กินแล้ว บ่มีความสิเฮ็ดบ่มีความสิทำบ่มีแนวสิเฮ็ด เพิ่งขอเพิ่งมาอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอวานอนนี่ล่ะ เจ้าปู่เจ้าตา น้ำโพน้ำเพียงเจ้าปู่เจ้าตาอำเภอวานอนเฮานี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนี่ล่ะ เขตอำเภอวานอนเฮานี่บ่มีบ่อนสิอยู่สิเซาบ่มีบ่อนสิอยู่สิกินเขาสิมาขุดเหมืองแร่เหมืองหินอีหยังล่ะผู้ข้าก็บ่รู้จัก ผู้ลูกหลานนี่ก็เป็นทุกข์เป็นร้อนบ่มีหม่องสิอยู่สิเซา ให้ เจ้าปู่เจ้าตาไปบันดลจิตบันดลใจเขาให้เขาเลิกเขาเศร้าให้เขาหนีมือนี้วันนี้ อย่าให้อยู่บ่ให้อยู่บ่ให้เศร้าในเขตอำเภอวานอนพวกมาทำลาย ผู้กา จะให้มีโคกผักหวานมีปลามีกินงูนมีอึ่งมีเบามีหยังให้ลูกหลานได้กินมีไข่มดแดงอีหยังได้กินอำเภอวานอนเฮานี่ ผู้ขาอยากอยู่แบบพอเพียงข้าเจ้าห่างข้าเจ้ามีแก่ข้าเจ้าห่างไปไหนข้าเจ้าห่างอยู่ประเทศข้าเจ้าบุละ บ้านอำเภอวานอนเฮานี่พออยู่พอกินจำนี่ผู้ขาก็พอใจบ่อยากให้ผู้ใดมาทำลายบ่อยากให้ผู้ใดมาเหยียบย่ำ ผู้ขาขอยกมือขอยกมือไหว้เจ้าปู่เจ้าตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หาซอยลูกซอยหลานเด้อ ไปไล่หนีไปไล่หนีมือนี้วันนี้ล่ะ แล้วแต่เจ้าปู่เจ้าตานะโพนะเพียงที่มีความคิดจะเฮ็ดจังไหนให้เขาเจ้าไล่ให้เขาเจ้าหนีได้ ให้เจ้าปู่นะโพนะเพียงเชิญเฮ็ดไปโลดเด้อผู้ขาก็บ่ได้ว่าหยังผู้ขาสิยินดียินชอบ ขอเคารพบูชาเจ้าปู่เจ้าตานับถือไปตลอดชีวิตผู้ขาพุ่นละ อันใดก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตรงนะโพนะเพียงลูกหลานบ้านเมือง ที่ปันตาหากันลือในประเทศไทยนี่ล่ะ มา เคารพนับถือเจ้าปู่เจ้าตานะโพนะเพียงนี่ว่าศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ้านนี้ลูกหลานอำเภอวานอนเดือดร้อน ก็ให้ได้ดังอกดังใจเด้อปู่เด้อบัดนี้ให้ไปซอยลูกซอยหลานเด้อ ไปไล่ก็เจ้าหนีเลยผู้ขาว่าจะได้เมืองแหลมเมืองแจ๊กอหย่างผู้ขาว่าจะได้ดอก ผู้ขาบ่เคยมีบ่เคยพอ เลยขามันหนีมือนี้วันนี้ไปโลดใจเขาเห็นใจเขาเจาะใจเขาทำ ผู้ขาอยากอยู่แบบพอเพียงอยากอยู่กินผักหวานไข่มดแดงบ้านเฮานี่ทำให้ทำหน้าลูกหลาน มีดอกกระเจียวมีหยังให้ ครบชุดบ้านเฮานี่ล่ะ ให้หน้าตาโทษให้อยู่เย็นเป็นสุขใจผู้ใดมาเบียดเบียน อย่ามาถล่มทลายสาธุผู้ขา
สู้สู้สู้แม่ใหญ่สู้
ผู้ขาสิอยู่
สู้สู้แม่ใหญ่สู้
รวยมาตลอดยกหาได้
เอา จำเอาบานี่เจ้าบานี่
ลูกหลาน